สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch นะคะ ก็จะมาเอาใจสาวๆที่ชอบดอกไม้สีส้มกันบ้างนะคะ เพื่อนๆจะเรียกว่าสีส้ม หรือว่าเรียกว่าสีเหลืองดี น่าจะเรียกได้ทั้งสองแบบนะคะ อันนี้มีอยู่เยอะด้วย คราวที่แล้วที่นุชพามาดูดอกไม้สีม่วงนะคะ เห็นมันปนๆอยู่ คลิปนี้นุชก็เลยจะมาแยกคลิปให้ดูเอาเฉพาะดอกสีส้ม อันนี้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลโดยสังเขปกันเลยค่ะ ค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าแปลชื่อตามภาษาสวีดิช จะแปลว่าเจ้าหญิงนิทรานะคะ เดี๋ยวนุชจะมาบอกให้นะคะว่าทำไมถึงเรียกว่าเจ้าหญิงนิทรานะคะ ดอกจะมีสีเหลืองส้มนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ดอกป๊อบปี้ที่เติบโตในป่าในสหรัฐอเมริกา และก็เม็กซิโกนะคะ แต่ได้รับการปลูกในหลายส่วนของโลกในฐานะพืชสวนค่ะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ จะสูงถึง 35 เซนติเมตร สายพันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้ประจำรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปี 2446 ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะ เจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงแดดจัด และจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยที่เรียกว่าเจ้าหญิงนิทรา เพราะว่าเมื่อมีแสงแดดออกนะคะ ดอกก็จะบานนะคะเพื่อนๆ แล้วพอในตอนเย็นนะคะ ก็จะบิดกลีบดอกไม้เข้าหากัน แล้วก็จะกางออกอีกครั้งในตอนเช้าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าเจ้าหญิงนิทรา อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่นุชเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ชอบดอกไม้สีเหลืองส้มนี้ คงจะถูกใจนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านนี้เขาจะปลูกไว้อีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือยกเครดิตให้บ้านสวรรค์บนดินเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเพื่อนๆจากตรงบริเวณที่เราดูไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ดอกไม้สีส้มนะคะ เขาก็มีตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ มีเยอะเลย ตรงนี้เราจะเห็นต้นชัดเจนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ความสูงก็ประมาณนี้นะคะ ดอกก็เยอะ อันนี้มันจะอยู่ข้างใน ตะแกรงนะคะ เราดูจากตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนุชให้ดูใบของมันนะคะ ใบของเขาจะเป็นแฉกๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นไหม แล้วก็มีตรงอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเยอะที่สุด ตรงอื่นก็มีบ้างประปราย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีสองดอก สองดอกตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไปอีกเรื่อยๆ เราก็จะผ่านดอกไม้อย่างอื่นที่นุชยังไม่ได้ทำคลิป เยอะแยะมากมายก่ายกอง บางอย่างก็ทำไม่ทันนะคะ ดอกมันก็เริ่มโรยๆไปบ้างแล้วก็มี นุชก็พยายามจะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามจะเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ มีความ เขาเรียกว่าอะไรเดีย มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับดอกไม้แต่ละชนิดด้วย เอาเท่าที่หาได้นะคะเพื่อนๆ อุ้ยเจอผึ้งอีกแล้ว ดูหน่อยเนาะ เมื่อกี้เราก็เจอตัวหนึ่งแล้วนะคะ เรามาดูอีกตัว ช่วงนี้ผึ้งเยอะมากค่ะเพื่อนๆ บางทีมันก็บินวนๆๆๆ นุชก็กลัวมันจะมาต่อยเหมือนกัน โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็อ๋อเดี๋ยวมีตรงนี้อีกนิดนึง โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปดอกไม้สีส้มของเราก็คงจะประมาณนี้แน่ มี ผึ้งอยากมาเข้ากล้องด้วย เอาไว้นุชมีดอกไม้สวยๆ นุชจะพามาดูอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we Lit up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. No, in the afternoon, in the afternoon. Did what I could do, now you're in my rear view.